เลิกกองแล้วค่ะ เย้ สวัสดีค่ะ กลับมาสู่เลิกกอง ในวันนี้นะคะ เราได้ผู้หญิงสุดสวยนางเอกสุดสวยจากช่องน้อยสีมา ซึ่งเป็นผู้หญิงคนที่สองของช่องเรานะคะ พี่อายกมลเนตรมาค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะอุ้ยเขินเลยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่อาย เฮ้ยทำไมเสียงเล็กอะเสียงไม่เหมือนตอนที่เราคุยกันข้างนอกเลยนะ
นั่นน่ะสิ เราเป็นตัวของตัวเองได้ไหมคะ
เป็นตัวของตัวเองได้เลยรายการเนี้ย
ค่อนข้างตื่นเต้นนิดนึงกับการมานั่งอยู่ตรงเซตเลยแบบจริงจังมาก รายการเลิกกองคือจริงจังมากตอนนี้แบบผู้ชมในห้องส่งอีกประมาณแบบสวัสดีค่ะโอ้ย300 คนเลยวู้
มีชั้น 3ด้วยชั้น3ชั้น3ชั้น 2
คือแบบ จริงจังมากเลยนะ ตอนที่เบลติดต่อมาคือพี่รู้สึกว่าเอ้ยแบบชิลๆเบลเดี๋ยวเรามานั่งคุยกันอะไรอย่างเงี้ยพอมาถึงโอ้ หน้าพร้อมไฟพร้อมทีม
<laughs> ไม่มีอะไรจริงๆเราแบบว่าคุยกันสบายๆเลย อย่างช่วงหลังเนี่ยหลายๆคนจะเห็นพี่อายโผล่ใน YouTube ค่อนข้างเยอะกมน.ถ้าเบลเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะเคยดูเพราะเบลก็เป็นหนึ่งในคนที่ดูเหมือนกันกมน.
ขอบคุณค่ะเบลขอบคุณ
สนุกมากๆแต่ว่าก่อนที่จะมาเป็นกมน.หรือว่าเป็นยูทูบเบอร์เนี่ยพี่ก็ผ่านการมาเป็นนางเอกช่อง แล้วก็ทำ ad โฆษณาถ่ายโฆษณาถ่าย MV เป็นยังไงบ้างอยากรู้ตั้งแต่แบบแรกเริ่มเลยว่าแบบพี่เริ่มมาทำงานตรงนี้ได้ยังไง
แรกเริ่มเลยเนาะ
ใช่แรกเริ่ม
ย้อนกลับไปไม่นานมากค่ะคุณคนดูก็
คุณคนดู
ไอ้นะศัพท์มันจะเปลี่ยนไปถ้าเป็นแบบสมัยก่อนก็จะแบบคุณผู้ชม
<laughs> คุณผู้ชม
พอเราอยู่ออนไลน์เยอะสุดคุณผู้ดู
คุณผู้ดูโอเค
คุณผู้ดูคะคือจริงๆอ่ะเราพาย้อนกลับไปประมาณเป็น10 ปีแหละ เหตุการณ์แรกเลยคือเราไปดูหนังรอบสื่อที่เซ็นทรัลเวิลด์ไปกับเพื่อนๆแล้วทีเนี้ยแบบรอบสื่อเขาก็จะมีสื่อเยอะไงมี casting เขาเรียกว่าอะไรโมเดลลิ่งอะไรอย่างเงี้ยมาเขาก็มาเจอน้องข้างๆเราที่แบบเรามาเป็นกลุ่มก๊วน
อืม
มีน้องหน้าตาดีคนหนึ่ง เขาก็แบบว่าเข้ามาหาน้องผู้ชายคนนี้พวกเราก็อุ้ยแบบมันเป็น feel อะเหมือนตอนนั้นอะคือเราไม่รู้ว่ายุคนี้มันยังมี feel นี้อยู่ไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่
อือหือ
feel นั้นคือแบบเฮ้ยมีคนมาขอทาบทามน้องอะไรอย่างเงี้ยเราก็ดีดีดีสักพักเขาเดินไปแล้วเขาก็เดินกลับมาใหม่แล้วเขาก็บอกขอน้องด้วยแล้วกันค่ะอะไรเงี้ยเขาก็จะเป็นคุณพี่ LGBT ท่านหนึ่งอะไรเงี้ยซึ่งทุกวันนี้เราก็ยัง
อืม
keep in touch กันอยู่คือแบบเป็นพี่ที่น่ารักมากๆเป็นแบบโมเดลลิ่งอะไรเงี้ย
อืม
ก็เขาก็เลยเอาเราไปด้วยแล้วก็ไปทำเทปทำอะไรต่างๆแล้วก็ไป cast โฆษณาแล้วพี่ก็ได้เลย
อืม
คือแบบจำได้ว่าไปทาวน์อินทาวน์แล้วเราก็ไปถ่ายโปรไฟล์ถ่ายหน้าตรง45องศาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็กรอกประวัติแล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยสตูข้างๆเขากำลังมี cast ตัวนี้อยู่เขา cast มา5วันแล้วยังไม่ได้เลยหนูลองไปซิอะไรเงี้ยเราก็เลยไปแล้วเราก็ไปทำตามที่เขาให้ทำเราก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรก็ไปยืนสวัสดีค่ะชื่อนี้ถือป้ายของเราสูงเท่านี้หนักเท่านี้อะไรเงี้ยไหนลองเต้นสิเราก็เต้นไหนลองยิ้มสิไหนลองหัวเราะสิไหนอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วเราก็ผ่าน แล้วเราก็ได้ถ่ายโฆษณาเราก็คิดว่ามันจริงเหรอแล้วบวกกับตอนนั้นน่ะมันมีข่าวคราวเยอะมากว่ามีโมปลอมเราแบบหลือกหรือเปล่าพ่อดิฉันก็กลัวว่าแบบเนี่ยเดี๋ยวอีกวันต่อมาจะต้องไปถ่ายโฆษณาพ่อก็กลัวว่าแบบมันจะมีจริงไหมอะไรอย่างเงี้ย
อ ม อืมอืม
คุยกันตั้งนานสุดท้ายเราได้เพื่อนสนิทของเราที่เป็น LGBT แบบเป็นทรงผู้ชายเงี้ยไปเป็นเพื่อนอะไรเงี้ยพ่อก็จะได้วางใจเพราะว่าพ่อไม่ได้ไปด้วยสุดท้ายเราก็เลยได้เข้ามาในวงการการโฆษณาแบบเป็นครั้งแรกมันมีเรื่องราวมันมี
อืม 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 อืม
story แบบคือพอเราเล่นโฆษณาครั้งแรกได้เสร็จปุ๊บเราก็รู้สึกว่าเราหาเงินได้แล้ว
อืม อืม
ตอนนั้นเราจบม.6 แล้วเรากำลังจะขึ้นปี 1เราก็แบบว่าเฮ้ย
อืม
เดี๋ยวหนูอะดูแลตัวเองได้เลยบอกพ่อเห็นไหมหนูบอกแล้วหนูไม่โดนหลอกอะไรอย่างเงี้ยนู่นนี่นั่นเดี๋ยวหนูแบบรับผิดชอบชีวิตตัวเราเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ อืม
เราก็ขยัน cast โฆษณามาก cast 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 ก็ไม่ได้เลยอะไรเงี้ยการ cast โฆษณาคือมันยากเหมือนกันเนาะแบบ
อืม
คือไม่ว่าจะแบบเขาต้องการไทยจีนฝรั่งเวียดนามเขาก็ส่งพี่ไปอะแต่พี่ก็ฮะ อ้าวไม่เห็นหน้าไม่เห็นฝรั่งเลย <laughs> ก็ส่งพี่ไปอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะแต่ว่าเราก็สนุกแล้วเราก็ joy แต่ทีนี้มันเริ่มเหนื่อยแล้วแล้วเราก็รู้สึกว่า ไม่ทำแล้วดีกว่าแต่ว่าในระหว่างที่ทำนั้นก็มีได้มาบ้างแบบตัว2ตัว3ตัว4ตัว5ตัวอะไรเงี้ยแต่อาจจะไม่ได้บูมมาก
อืม คือในระหว่างนั้นเราก็คือเข้ามหาลัยแล้วเราก็
เข้ามหาลัยแล้วเราก็ทำไปด้วย
ถ่ายโฆษณาไปด้วยแต่ว่ายังไม่เริ่มเข้าช่องสาม
ใช่ ใช่ยังจำได้ว่าตอนปีหนึ่งค่ะเพื่อนอะคือด้วยมหาวิทยาลัยพี่คณะพี่ major พี่เนี่ยเขาจะไม่ให้ผู้หญิงกลับบ้านคนเดียวเพราะฉะนั้นจะมีเหมือน
อืม
buddy ไปส่งแล้วพี่ได้หัวหน้าภาคที่เป็นเพื่อนเพื่อนพี่แบบผู้ชายแมนๆเลยแบบไป
อืม
cast โฆษณาเป็นเพื่อนพี่จนมันท้ออ่ะมันก็แบบเคยพูดกับพี่ประโยคนึงว่าแบบกูว่ามึงเลิกเหรอวะคือแบบมันเขาก็ไม่เห็นให้เงินเลยแบบเรามีคอร์สในการต้องไปเนอะแบบต้องไปต้องอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็รู้สึกท้อๆงั้นโอเคไม่เอาแล้วก็ได้อะไรอย่างเงี้ยตั้งใจเอาไว้ว่าขอแค่10ตัวถ้าไม่ได้ก็คือไม่ได้เลย
อืม อืม
สรุปพี่ก็ ไม่ได้เลยแต่ว่าในระหว่างนั้นพี่เคยเล่น MV ไปตัวนึงMV คือ MV นาฬิกาของพี่บีพีรพัฒน์แล้วพี่รู้สึกว่าเฮ้ยการถ่าย MV มันดีมากเลยอ่ะมันสนุกมันแบบ
อืมอืม
มันง่ายมันได้เงินน้อยกว่าแต่เราอ่ะชอบเพราะเราชอบฟังเพลงเราได้เจอศิลปินที่เราชอบแล้วก็มัน
อืม
acting มัน real กว่ามันไม่ต้องแบบเล่นใหญ่เหมือนโฆษณาอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม อืมโอ้ยแต่ว่ายุคนั้นใครได้เล่น MV ของแบบพี่บีหรือเป็น
เออ
แบบของฝั่งแกรมมี่อ่ะ
เฮ้ยอย่าเรียกว่ายุคนั้นได้ปะเพื่อน
<laughs> ตอนนั้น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 ก็ได้
กว่าแบบ เพื่อนเพื่อนนั่นแหละอะคือพี่
อ้าวต่อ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 
อะชอบเล่น MV มากอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบพอโฆษณาเรารู้สึกว่าเราไม่เอาแล้วจบทางแต่ว่าคุณโมเดิมโมเดียวของเราเขาก็ส่งเราเขาบอกว่าเนี่ยมี
อืม
Love Is เขาอยากเจอแบบอยากให้เราไปเล่น MV แบบวันนี้ไปได้ไหมเราบอกว่าอ๋อไม่ได้ค่ะเพราะว่าตอนนั้นเราไปรับน้องอยู่ที่ต่างจังหวัดเขาก็เลยเหมือนแบบนัดวันแยกกับเรามาแล้วโอเคถ้าเกิดเป็น MV พี่ไปเพราะว่าพี่จะไม่ทำโฆษณาแล้ว พอรู้สึกว่ามันไม่น่าจะใช่ทางเรา
อืม
วันที่พี่ไปเจอเขาก็ทาวน์อินทาวน์อีกเช่นเดียวกันกับเป็น House Production หนึ่งอะไรเงี้ยก็ไป และพี่ออฟของพี่ที่เป็นโมเดลลิ่งเนี่ยเขาก็บอกว่าน้องถ้าเกิดสมมติว่าไปแล้วเนี่ยน้อง cast โฆษณาตัวนี้ให้พี่หน่อยได้ไหมเพราะว่าพี่เขียนโปรไฟล์ไว้แล้วด้วยพี่บอกว่าไม่เอาโฆษณาหนูไม่เอาแล้วเลยค่ะเพราะว่ามันจบแล้วอะแบบไม่ cast แล้วขอเล่น
อืม อืม อืมอืม อืม
MV เงินน้อยๆแต่ว่ามีความสุขพอแล้วอะไรอย่างเงี้ยคุยไปคุยมายังไงก็ไม่รู้เขาก็แบบทำให้พี่
อืม
cast ไปได้พี่ก็เลย cast โฆษณานั้นไปแล้วสรุปพี่ดันได้โฆษณานั้นแล้วพี่ไม่บอกใครเลยเพราะพี่ต้องไปเล่นเป็นพนักงานธนาคารส่วน MV อ่ะพี่ก็แบบใจจดใจจ่ออยู่ที่ MV แบบพี่คะไหนไหนพุ่งกับ MV เขาบอกอ๋อเขาได้กันมาตั้งแต่วันอาทิตย์แล้วน้องไปอยู่ไหนมาก็คืออ๋อวันที่ฉันไปรับน้องค่ะอะไรอย่างเงี้ย
เอ้า อ๋อ
เหมือนแบบเราอ่ะโดนหลอกมาเพื่อมาถ่ายโฆษณาแทนอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็ถ่ายมาเสร็จปุ๊บพี่ก็ไม่ได้บอกใครจนกระทั่งโฆษณา
เอา
on air แล้วมันแบบไวรัลมาก
อืม อืม
ไวรัลถึงขนาดว่าพี่เดินไปในมหาลัยอ่ะทุกคนอยากฝากเงินกับพี่อ่ะ
เอ้ย
เข้าใจปะสาวมนุษย์อะที่ต้องเดินไปเรียนที่คณะวิทยาต้องผ่านคณะวิทย์วะ
จริงเหรอ เออ
ผู้ชายวิทย์วะคืออยากฝากเงินกับเราตลอดแล้วอะ แล้วเราทำหน้าไม่ถูกแล้วเรารู้สึกว่าเราไม่ได้อยากเป็นคนดังเราไม่ได้อยากเป็นคนที่รู้จักเราแค่อยากทำงานหาเงินเลี้ยงชีพเราอันน้อยนิดของเราอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะแล้วจนกระทั่ง
อืม เออ
ช่อง3ก็เรียกตัวไปเพราะเขาเห็นจากโฆษณานั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่แอนทองประสมคุยกับพี่เอสุภชัยอะไรอย่างเงี้ยเพราะตอนนั้นพี่ไปทำ
อืม อืม
demo จะเป็น DJ Fat Radio
อื
พี่ชอบเพลงถึงขนาดนั้นนะแบบไปคุยกับพี่จ่องไปทำเทปไปทำอะไรต่างๆแต่มันก็เป็นช่วงคาบเกี่ยวกันกับการที่พี่เอสุภชัยจะเอาพี่เข้าช่อง3 แล้วมันต้องเลือกอะค่ะว่าถ้าเราเป็นดีเจเราอาจจะไม่ได้เป็นนักแสดงอะไรอย่างเงี้ย
ม อืม อืม อืม
ซึ่งจริงๆแล้วณวันนี้นะเรามองว่ามันทำอะไรก็ได้อะ
อืมจริง
เหมือนคนเข้าใจมากขึ้น วันนี้พี่อายเติบโตขึ้นมาจากอายกมลเนตรแล้วก็เป็นกมน.วันนี้กลับไปหาพี่เอสุภชัยในวันที่เขาเป็นคนดึงเราเข้ามาในวงการอะพี่ก็รู้สึกว่า มันเป็นความสัมพันธ์ที่น่ารักอะแต่ว่าด้วยยุคสมัยที่มันเปลี่ยนไปอย่างตอนนี้พี่รู้สึกว่า
อืม
มันง่ายมันเป็นตัวเองมันธรรมชาติมากขึ้นแล้วคนดูชอบตรงนี้มากกว่า
อืมอืม
ในวันนั้นพี่เอเขาอยากให้พี่เป็น นางเอกที่เรียบร้อย
อืมเข้าใจ
เขาว่าจับพี่แต่งองค์ทรงเครื่องเพื่อที่จะไปหลอกช่อง3 <laughs> ว่าพี่เรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> เออเออ
แล้วพี่จำได้ว่าพี่ไม่ถอดกำไลเว้ยกำไลพี่จะใส่แบบกรุ้ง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 เยอะ
อ่ะนึกออกนึกออก feel แบบโฮโบโฮโบนิดนึง
ใช่อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าชุดพี่ชีฟองมากเลยนะแล้วแบบผู้จัดก็ถามว่าเนี่ยไม่ใช่ชุดเราใช่ไหมเราใส่ชุดอะไรมาแล้วเขาก็ให้เราไปเปลี่ยนเสร็จปุ๊บเขาก็เลยรู้สึกว่า character เนี้ยคือเป็นเราแต่เราก็เข้าใจในมุมพี่เอสุภชัยเหมือนกันเพราะเขามีปากกาของคุณเอสุภชัยที่เขาจะขีดเอาไว้ว่า
อืม อืม
character แบบนี้หน้าต้องแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยวันที่พี่เอนัดเจอพี่อ่ะตอนที่เขาดูโฆษณาเสร็จอ่ะพี่ก็โทรคุยพี่คุยเขาบอกพี่เอคะหนูไม่ใช่เหมือนในโฆษณาเลยนะคะอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกไม่เป็นไรมาก่อนมาสิอะไรอย่างเงี้ยแล้วพี่คือแบบตอนนั้นอ่ะแต่งหน้าก็ไม่เป็นคิ้วก็ไม่เขียนคือเซอร์มากผมก็ยาวๆผมก็ไม่ชอบหวี
อืม
แล้วก็ใส่เสื้อแบบใส่เสื้อ นิสิตที่แบบตัวใหญ่ๆใส่กระโปรงพีทยาวๆแบบคลุมแจ็คเก็ตยีนรองเท้าหนังใส่แว่นกลมๆอย่างเงี้ย
อืม นึกออกนึกออก
เอสุภชัยก็แบบ อ๋อดีค่ะน้องไอน้องไอนั่งก่อนน้องไอนั่งก่อนเอาอะไรสตรอเบอรี่ปั่นไหม
อ่า เออ
เอาไม่เอาเอาน้ำเปล่าน้ำเปล่าให้
อ๋อ ตอนนั้นยังแบบ feel แบบเสียงใต้อยู่
ยัง ไม่เป็นน้องเอยังไม่เป็นเอเอแบบตอนนี้เลยอย่างเงี้ยเราดิวกันหลายอย่างมากสิ่งที่พี่เอดิวกับพี่คือจะพาพี่ไปทำศัลยกรรม
<laughs>
อะไรอย่างเงี้ยเนี่ยถ้าผ่าเปิดตาหน่อยนะคะน้องอายแบบหนูมันจะแบบแววตามันจะ
เออ
เขมือบอะไรอย่างเงี้ยพี่คืออะไรอ่ะคืออะไรไม่เข้าใจอะไรอย่างเงี้ยเราไม่เข้าใจการแสดงนะตอนนั้นเพราะว่าเราเล่นแค่โฆษณากับ MV อ่ะ
อืม อื มอืม
มันคนละศาสตร์ กับทางเล่นละครเลยอะไร
งั้นหนูขอย้อนนิดนึง
จ้าแม่
พอหลังจากที่พี่เริ่มรู้สึกว่าพี่อิ่มตัวโฆษณาละแล้วพอมีโอกาสได้ไปเล่น MV อ่ะพี่เคยผ่านการแบบเรียนการแสดงอะไรอย่างงี้มาไหมเพราะว่าเหมือนใน MV ก็ต้องมีฉากร้องไห้แล้วคือพี่เป็นแบบพี่เล่นเป็นสิบสิบตัวอะไรอย่างเงี้ยแบบเทคนิคการแสดงเราคือเราได้เอามาจากตอนที่เราเล่นโฆษณาบ้างไหมหรือว่าเรามาโละใหม่หมดเลยตอนเล่น MV
acting ของโฆษณาพี่อายก็ไม่มีการเรียน acting เลยค่ะเราก็ไม่รู้เราทำตามสั่งมากๆบางคนอยากได้ feel ใหญ่คือมันจะมีแบบอย่างเช่นแบบกินแล้วเราต้องอร่อยมากอะซึ่งเบอร์เกอร์อะคืออยู่มาแล้วประมาณ8ชั่วโมงอะแต่เรากินแล้วเราก็
อืม
คือมันจะ เป็น acting ของโฆษณาไปเลยแล้วเรารู้สึกว่าเราก็ต้องใส่เต็มในแบบที่ผู้กำกับต้องการแต่พอมาอยู่ใน part ของ MV ปุ๊บอะมันคือไหลไปตามธรรมชาติเรารู้สึกว่าเขาเลือกเรา มาแสดง MV 1ตัวเนี่ยเพราะเขาคงเห็น character หรือความธรรมชาติหรือความธรรมดาอะไรในตัวเราเนี่ยแหละที่มันอาจจะ
อืม อืม
match กับ character นี้ที่เขาอยากเอามาเล่าเรื่องเราก็เลยเป็นเราส่วนเรื่องถ้าต้องแบบ scene ดราม่าหรืออารมณ์ร้องไห้เนี่ยในวันนั้นเรายังไม่รู้จักการแสดงเราก็แค่คิดไปแล้วเราค่อนข้างเป็นคน emotional ถ้าเพลงนั้นมันส่งอะ
อืม
เราว่าถ้าเพลงมันทำงานอะเราก็ไปกับเพลงได้
อ
อะไรแบบเนี้ย
ืม
แล้วเราก็คิดว่าเราเล่นละครได้แต่พอเราได้โปรเจกต์ละครเรื่องแรกของช่องคือ
อืม
Sixth Sense ที่แบบเป็นนางเอกใหม่สรุปวันเปิดกล้องวันแรกอะ
อืม
เฮ้ยเบลมันยากมากเลยว่ะ
อืม
การเล่นละครมันไม่เหมือน MV มันไม่เหมือนโฆษณา เพราะว่าพี่รู้สึกว่า MV หรือโฆษณามันยังเป็นอายกมลเนตรได้อะเขาเลือกเราเพราะว่ามันเป็นอายกมลเนตรหรือเปล่า
อืมอืม อืม
แต่ว่าพอเรามาเป็นตัวละครอีกตัวหนึ่งอะซึ่งมันไม่ใช่อายกมลเนตรอะ
อืม
พี่รู้สึกว่าเฮ้ยมันยากมากจำได้ว่าซีนแรกอะ ใช้เวลาแบบนานมากแบบหลาย take อะแบบอาย10 take up อะเป็น 10 take เยอะมากจนเหมือนพี่ๆทุกคนก็จะเรียกกันว่าเหมือนเจอหน้าเราแล้วจะเป็น
อืม
feel กลัวเหมือนพี่ๆทีมงานกลัวว่า โหวันนี้ชื่ออายเยอะมากเลยอะกูได้กลับบ้านกี่โมงวะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันกดดันนะ
แรงมาก
กดดันนะกับเด็กใหม่อะและในยุคนั้นอะเราแบบเราต้องทำยังไงอะเราต้องแบบเอาใจเอาความรู้สึกวางไว้ตรงไหนงานก็ต้องโฟกัสไหนจะต้องแบบห่วงความรู้สึกพี่ๆอีกที่พี่ๆจะไม่ได้กลับบ้านเพราะว่าหนูทำการแสดงไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราเนี่ยพอด้วยความเราเป็นเด็กเรียนอะเราทำการบ้านบทเยอะมากเราท่อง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 เราเก่งเราจำเหมือนแทบจะแบบเอาขนมปังแปะเหมือนของโดเรมอนแล้วก็กินเข้าไปอะดิฉันก็พ่นทุกอย่างพ่น
อืม อื ม
แบบไม่รอใครเลยเว้ยไม่รอใครแล้วก็ไม่มองตาใครด้วยไม่มองพี่เกตตาพี่เกตอยู่นี่ซึ่งก็มองหูแล้วก็พูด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 คือเราไม่รู้เลยเว้ยคือณวันนั้นมันรู้สึกแบบเอาให้ผ่านเอาให้ผ่านไปแต่เขาไม่ให้ผ่านแต่เขาไม่ให้ผ่านเพราะว่าถ้าผ่านมาพี่โดนด่า
เอออ่า เออ
คือก็ต้องบอกว่าทีมพี่ก็น่ารักมากที่เขายอมเสียเวลากับเด็กน้อยคนนี้ที่แบบ ยอมเคี่ยวเข็นเขาเลือก take ที่ดีที่สุดเพราะว่าสุดท้ายวันที่ละครมัน on air กลับมาแล้วอะพี่เคยถูกพูดเตือนว่าอย่าเข้าไปดูพันทิปนะเพราะเราจะได้รับ feedback ที่มันไม่ดีหรือว่าอะไรเราจะนอยแต่พวกพี่มันซนเว้ย
อืม
สี่สาวห้าสาวเนี่ยมันซนมันก็เข้าไปดูมันเป็นยังไงบ้าง feedback ดีทั้งนั้นเลยแล้วมันเป็นการดีพี่รู้สึกว่าขอยกย่องคุณงามความดีนี้ให้ทีมตัดต่อให้ทีมงานให้ทุกคนเพราะว่าตอนถ่ายจริง
อืม
<laughs> หนูว่าแทบไม่ได้เลยเนี่ยเราก็เลยเห็นว่าคนที่เขาเป็นทีมที่เขาเป็นผู้จัด
อืม
ผู้กำกับเขาตั้งใจใส่ใจกับผลงานชิ้นนี้ไม่ยอมปล่อยให้อีเด็กคนนี้มันมาทำลายหน้าหนังให้มันแบบแย่หรืออะไรอย่างเงี้ยไม่งั้นคนที่โดนด่าก็จะเป็นพี่ด้วย
อืม อืม อืม
ทีมงานก็จะต้องโดนว่าแบบปล่อยมาได้ยังไงสถานีก็จะต้องโดนว่าโหยละครเรื่องนี้แม่งไม่ดีเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่มันกลับกันหมดเลยค่ะคือเราเห็นการตั้งใจทำงานของทีม
อื ม ความโชคดีคือพอมันเป็น ละครที่มันยาวเป็น100กว่าคิวเนี่ยเรามีโอกาสได้พัฒนาตัวเองในทุกๆคิวที่เราไปนะ
ถูกต้องถูกต้องคือการแสดงมันจะไม่มีการที่ คุณสอนเราสมมติเบลเก่งมากแล้วสอนพี่พี่จะไม่มีวันเข้าใจมันเลยถ้าพี่ไม่ได้เข้าใจมันด้วย moment ของพี่จริงๆอะ
ตอนที่เราเป็นนางเอกช่องเนี่ยพอเราเริ่มแบบมีชื่อเสียงละเรามีโอกาสได้แบบเลือกบทเลือกอะไรเองได้บ้างไหมคะตอนนั้น เหมือนผู้จัดน่าจะเข้ามาหาเราเยอะเหมือนกันนะตอนนั้นอะ
แต่วิธีการทำงานของช่อง3คือนักแสดงมักจะไม่ค่อยได้เลือกบท ใช่ก็จะมักเป็นการแบบ
จิ้มตัว
ใช่จิ้มตัวอย่างนั้นมากกว่าแล้วก็บางทีมันก็ดีแต่ในมุมนึงวันนี้โตมาพี่กลับไม่ชอบกลายเป็นว่าพี่กลายเป็นคนที่ชอบการ
อือหือ
casting
อืม
แม้กระทั่งทุกวันเนี้ยเรายังชอบการไป casting มากกว่า
อือหืออือหือ
เรามองว่าบทหนึ่งบท มันอาจจะดีมากๆแต่มันอาจจะไม่ใช่เราสมมติผู้จัดอยากจะเอาเราไปเล่นน่ะแต่พี่อาจจะเป็นได้ไม่ดีเท่ากับเบล
อืม อืม
ถ้าผ่านการ cast มาอะไรอย่างเงี้ยพี่ชอบกระบวนการ
อือหือ
cast พี่ชอบแบบการรู้ว่าตัวละครเลือกเราแล้วอะ
อื ม
เราจะเป็นตัวนั้นได้ดีเราจะมีการมานั่งพูดคุยถกเถียงกันกับคนที่เขาทำงานเบื้องหลัง
อืม อือหือ
develop ตัวละครไปพร้อมกับเราอะไรอย่างเงี้ยแต่ผ่านการ
อืม
casting นะ
อืม
เราจะชอบแบบนี้มากกว่า
แล้วอย่างตอนที่เราถูกจิ้มมาตอนนั้นนะคะเราปฏิเสธบ้างได้ไหมคะหรือว่าบางอันเขาก็เหมือนแบบว่า manipulate ให้เราแบบเฮ้ยเล่นเถอะอันนี้แบบกับคนนี้นะมันน่าจะออกมาดีนะน่าจะดังนะอะไรอย่างเงี้ย
คือกับคนอื่นนะแสดงคนอื่นพี่ไม่รู้ว่าเป็นยังไงแต่พี่อ่ะเป็นคนไม่กล้าปฏิเสธเพราะพี่อ่ะกลัวการเป็นคนไม่น่ารัก
อืม
ของคนอื่นแล้วก็ทำให้บางครั้งเราต้องยอมทำงานที่บางครั้งเรารู้สึกว่าเราไม่อินเรารู้สึกว่าเราไม่ได้ passion กับเรื่องนี้แต่เราต้องทำแล้วเราก็จะทำมันออกมาให้ดีแต่ว่าเรา ไม่ได้มีใจกับมันตั้งแต่แรกอะไรเงี้ยแล้วพี่ก็จะรู้สึกว่ามันไม่สนุกเลยถ้าพี่จะต้องอยู่ในการทำงานแบบนี้ต่อไปหรือพอนานๆเข้าเนี่ยเราเริ่มมีหาแบบคำปฏิเสธอะแล้วมันรู้สึกทุกข์ใจกับการต้องปฏิเสธเพราะว่าเราเซ็นสัญญานึกออกปะ
อืม อืม อืมอืม อืม
แล้วทำไมถึงไม่เล่นดูดื้อและดูอะไรแล้วหลายสิ่งหลายอย่างพี่ก็มันหลายปัจจัยมากเลยอะแต่ว่าพอเราโตมาเราพูดคุยพี่ก็รู้สึกว่าผู้ใหญ่ก็จะรับฟังเราในวันที่เราอะกล้าเข้าไปพูดคุย
อืม
มันมีจุดเปลี่ยนของชีวิตคือพี่อะเจอก้อนเนื้อที่หน้าอก แล้วพี่ต้องผ่าตัด แล้วพี่ต้องเข้าห้องผ่าตัดเนี่ยมันต้องใส่ยาสลบใช่ไหมพี่ก็แบบฉันจะฟื้นมาไหมวะแล้วถ้าฟื้นมาเนี่ยไอ้ก้อนเนี้ยมันจะเป็นมะไหมนะหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าสุดท้ายแล้วอะชีวิตเรามีอยู่แค่นี้จริงๆอะ ก็เลยบอกกับตัวเองว่าถ้าได้ฟื้นมาได้กลับมามีชีวิตมีมาทำงานอะไรเงี้ยจะขอทำอะไรที่ฟังเสียงหัวใจตัวเองหน่อยนะ
อืม
พอรู้สึกว่าที่ผ่านมาการกลัวว่าเราจะเป็นคนไม่น่ารักในสายตาคนอื่นอะบางทีเราไม่ฟังเสียงหัวใจตัวเองอะแล้วคนที่ปลอบใจตัวเองคือใครวะ
อืม อืม
แม้กระทั่งเรายังไม่ปลอบตัวเราเองอะแต่เราพยายามแบบทำให้คนอื่นเขารู้สึกว่าเราเป็นคนน่ารักอะ
เหมือนเราพยายามจะ please คนรอบข้างตลอดเวลาโดยที่เราแบบไม่ได้
ใช่
please ตัวเองเลย
ใช่เราเลยมองว่ามันการปฏิเสธไม่ใช่เป็นคนไม่น่ารักแต่มันมีเหตุผลแล้วเราไม่ใช่ทำอะไรด้วยความแบบ อารมณ์หรือเราเอาตัวเองเป็นที่ตั้งเราว่าเรามีเหตุผล
พอเราผ่านในยุคที่เราโดนจิ้มตึ้งตึ้งตึ้งละครพอกลับไปสู่ที่ซีรีส์มันเริ่มมาละแล้วเขาให้เราไป casting ก่อนอะตอนนั้นเรารู้สึกอะไรกับการที่แบบเฮ้ยฉันถูกจิ้มมาตลอดแต่ว่าฉันต้องไป cast หรือว่าพี่รู้สึกว่าเออมันก็ดูแฟร์ดี
พี่เป็นอย่างหลังเพราะว่าพี่มีความรู้สึกแบบ ไม่โอเคกับการจิ้มมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วอะไรเงี้ย
อืม
พี่มักจะพูดเสมอแล้วตั้งคำถามกับวิธีการทำงานของระบบบ้านเรามาตลอดว่า ทำไมถึงจิ้ม
อืมอืม
พี่ไม่เหมาะกับตัวนี้เลยหรือคนนี้ไม่ได้เหมาะอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็ไม่ได้ไปพูดกับใครอะไรเงี้ยมันก็แค่อยู่ในใจเราพอวันที่เราโดนเรียกให้ไปแคสเรารู้สึกว่า
อืม อืม
เย่ดีจังเลยแล้วมันก็จะเป็นการแบบเราได้ไปเจออีกโปรเจกต์ใหม่วิธีการทำงานใหม่ซีรีส์เป็นยังไงหรอ
อืม อืม อืม
แค่ dialogue ก็ไม่เหมือนกันแล้วอะ
อืม
ณวันนั้นนะเราแค่รู้สึกว่าเย่ดีจังจะได้พูดกูมึง <laughs> ออกทีวี
<laughs>
<laughs> ด้วยบทบาทที่พี่เล่นมามันไม่เคยพูดกูมึงมั้งอะไรอย่างเงี้ยแล้วมัน
อ่ามาฉันเธอ
ฉันเธอ
นาย
เขมิศราคะกมลเนตรคะใครคะใดต้องพูดชื่อจริง
คุณแม่คะอะไรอย่างงี้เนาะ
ต้องพูดจริงแล้วใส่รองเท้าเข้าในบ้านหรืออะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะ
เออ หรือว่าแต่งหน้าตอนที่แบบป่วยหรือตอนตื่นนอน
เฮ้ยแต่มันมีเหตุผลนะขอชี้แจงเรื่องนี้ทำไมถึงต้องแต่งหน้าในบางซีนที่เราเห็นเขานอนแล้วแต่งหน้าคือซีนที่เขาถ่ายกันต่อเนื่องมาก่อนหน้านั้นน่ะเขาอาจจะต้องแต่งหน้าแล้ว ถ่ายตอนนี้เสร็จปุ๊บเขาต้องไปถ่ายอีกอันนึงที่มันแต่งหน้าเลย มันเป็นเรื่องของเวลาที่มันไม่ทันแล้วเบรกมันซ้อนกันมากถี่ยิบ
ไม่ทัน
แล้วใช้แต่น้องคนนี้อ่ะน้องคนนี้เดี๋ยวนอนป่วยเดี๋ยวไม่ป่วยเดี๋ยวอะไรเงี้ยอ่ะเอาหน้าเดิมไปเลยไม่มีเวลาลบหน้าแล้วแต่กับถ้าเป็นหนังหรืออะไรที่เขาต้องการความ real จริงๆอ่ะไม่ได้มันเลยเป็นเหตุผลว่าทำไมหนังเขาถึงวางซีนมาน้อยนิดกระจิตริดร่อยเพื่อเขาจะปั้น
อืม อื ม
คัดปั้น
อืม
น้ำตาเบลปั้นอารมณ์น้องอะไรอย่างเงี้ยแล้วกล้องเดียวอ่ะ
แต่หนังบางทีเออมันกล้องเดียวด้วย
ใช่ คำถามอยู่ไหนนะคะ
อ๋อคำถามที่ว่าตอนที่รู้ว่าต้องไป casting อะ
<laughs>
มีการเตรียมตัวยังไงบ้าง
อ๋อชอบมากเราก็ปล่อยใจโล่งๆเลยเขาก็จะส่งบทมาเนาะส่งมาเป็นตอนๆมาว่าเอ้ยตอนนี้ตอนอะไรเพื่อเขาไม่ได้ให้รู้เรื่องราวทั้งหมด
ส่งมาก่อน อืม
อยากรู้ว่าเราจะแบบใส่อะไรลงไปในตรงนี้อะไรเงี้ยก็สนุกดีเราก็ได้ไปเราก็เจอแล้วก็ทำแบบที่คนอื่นๆเขาทำแหละ
cast บทไหนไป อืม
เราก็จะ เป็นในแบบที่เราตามความเข้าใจของเราไปอะไรแบบเนี้ย
อือหือ พี่อายอยู่ช่องมากี่ปีนะคะ
แค่อยู่มา10 ปี
10 ปีอะพอครบ10
ค่ะ
ปีในระยะระหว่างทาง10 ปีเนี่ยเรามีความคิดที่แบบเออ หรือว่าเราเป็นฟรีแลนซ์ดีไหมนะหรือเราลองแบบ ยังไงดีนะอะไรอย่างเงี้ย
มันมีความคิดค่ะพอช่วงที่เราเหมือนได้เล่นซีรีส์แล้วอะเหมือนใจมันอะ <laughs> ไปอยู่ที่ซีรีส์ด้วยจังหวะและเวลาอะไรหลายๆอย่างนั่นแหละมันทำให้อะครบแล้วเราก็เลยตัดสินใจออกมาแต่มันก็ประจวบเหมาะกับที่พี่เริ่มทำกมน.ด้วยพอดี
อืม อื ม อืม
กมน.เกิดหลังจากที่โรคนี้มีโควิดช่วงที่อยู่ว่างๆเราได้นั่งไล่ดูว่า YouTube คืออะไรก็เหมือนหา direction ของช่องแล้วเราก็แบบอยากจะเล่าเรื่องราวของเราคือมันประจวบกับที่พี่อายเนี่ยเป็นคนชอบเดินป่าชอบไปเที่ยวชอบไปอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราไม่เคยมี footage กลับมาเป็นจริงจังอ่ะเป็นแค่แบบ
อืม
IG เป็นแค่คลิปอะไรเฉยๆก็เลยเกิดเป็นแบบโปรเจกต์ที่พี่ขึ้นมาว่าพี่อยากทำกมน.ไม่ได้ต่อสัญญากับช่อง พี่ก็ไม่ได้รับละครที่ไหนเลยคือมีคนติดต่อเข้ามาพี่ก็ไม่ได้รับหรือไป
อืม
cast อะไรที่ไหนเพราะพี่เหมือนตั้ง
อื ม
goal ไว้ว่าพี่จะต้องสร้างกมน.ขึ้นมาได้
อืม
พี่ไม่ได้อยากทำให้มันเป็น job เล่นๆมันเกิดจากตอนนั้นรู้จักพี่ว่านแล้วเราเห็นอาสาพาไปหลงตั้งแต่
อืม
ก่อนหน้านะตั้งแต่เริ่มแรกที่เขา feel แบบส่งลิงก์มาให้เพื่อนใน Facebook แล้วแบบช่วยแชร์หน่อยนะน้องช่วยแชร์หน่อยอะไรอย่างเงี้ยนู่นนี่นั่นแล้วเราเป็นคนแบบญี่ปุ่นเราไปบ่อยมากเราไม่เห็นต้องดูรายการที่ไปญี่ปุ่นเลยทีนี้ลองกดเข้าไปดูของพี่ว่าน
อืม
เฮ้ยทำไมเขาสนุกและตลกได้ขนาดนี้วะ
อืม
ญี่ปุ่นที่นี่เราเคยไปแล้วแต่ว่าเราไม่เห็นรู้มุมมองนี้เลยแล้วเหมือนพอมานั่งคุยกับพี่ว่านแล้วพี่แบบโหพี่ว่านทำอาสาพาไปหลงอย่างเดียวจริงๆหรออะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันก็เลยทำให้เรามีความคิดว่าถ้าเราจะมีกมน.ขึ้นมาจริงๆเราจะต้องตั้งใจทำงานกับมันมากๆ
อืม
ก็เลยกลายเป็นว่าเรา2 ปีเราทุ่มให้กับกมน.มากๆเราก็ทำให้มันเกิดขึ้นได้เพราะมันมีบริษัทจริงจังมีน้องมีทีมมี
อืม
fix cost จริงๆเราไม่ได้เล่นกับเขาหมายความว่าไม่ได้เล่นกับการมาทำ
อืม
YouTube ไม่ได้เล่นกับการมาทำออนไลน์แต่มันคืออีก
อืม
อีกลูกรักหนึ่งของเราที่เราจะต้อง groom เขาขึ้นมาเหมือนกัน แล้วเราอยากให้เขายืนได้ด้วยลำแข้งของเขากมน.จะต้องเลี้ยงน้องในทีมได้กมน.
อืม อืม อืม
จะต้องเป็น direction ที่ถูกต้องและคนจะต้องรู้จักกมน.ในแบบคนละ part กับกมลเนตรแล้ววันนี้สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรพี่คิดถึงการแสดงพอวันนี้พี่มาทำกมน.
อืม
2 ปีความรู้สึกที่พี่คิดถึง การแสดงมันกลับมาพี่รู้สึกว่าเนี่ยแหละมันเป็นสัญญาณที่ดีสำหรับพี่แล้วว่าถ้ามันมีโอกาสเข้ามาแล้วพี่ได้ไป cast แล้วมัน match กันในสักเรื่องนึงเป็นโปรเจกต์สั้นๆหรือจะเป็นโปรเจกต์ยาวไม่รู้แต่พี่จะตั้งใจทำมันได้ดีเพราะวันนี้คำตอบที่พี่ตั้งเอาไว้ว่ากมน.เลี้ยงลูกน้องได้แล้วนะมันทำได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม
พี่จะคิดเสมอว่าคนเราแม่งมีหลอดไฟดวงเดียวไม่ได้ที่ผ่านมาแบบเราต้องขนาดพี่เป็นนักแสดงพี่ก็ทำธุรกิจขายกางเกงยีนไปด้วย
อืม อืม
ในวันที่ โควิดมาการแสดงของพี่มัน pause ไป5เดือนอย่างเงี้ยแต่กางเกงยีนพี่ขายดีเพราะว่าพี่นั่งคิด นวัตกรรมใหม่เป็นหมวกมีป้องกันโควิดอะไรต่างๆใดๆ
อื ม
เงินมันก็เข้ามาคือพี่เลยมองว่า เป็นมนุษย์แม่งต้องมีหลอดไฟหลายดวงเพราะว่าใครจะรู้ว่าโควิดเข้ามาปุ๊บหลอดไฟดวงที่เป็นนักแสดงมันดับแบบแล้วไม่รู้ว่าจะเปิดเมื่อไหร่อ่ะ
อืม อืม มาถึงคำถามท้ายๆแล้วพี่อายก็ถือว่าเป็นนางเอกเป็นเขาเรียกอยู่ในแท่นที่ tier ที่ค่อนข้างเหมือนแบบอาบาเราสูงนิดนึงแต่พอ จนตอนที่เราแต่งงานละ
ค่ะต่อค่ะ
status <laughs> การเป็นนางเอกหรือการทำงานเป็นนักแสดงของเราอ่ะมันเปลี่ยนไปไหมคะ
อืม
การรับงานการอะไรอย่างเงี้ยเขาคำนึงแบบเฮ้ยแต่ว่าอายแต่งงานแล้วนะนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
สำหรับพี่อ่ะพี่ไม่มีแต่พี่ก็รู้สึกว่ากับข้างนอกหรือว่ากับทีมกับ production เขาอาจจะมีคำนึงถึงอย่างที่บอกไปว่าแต่งงานมันพร้อมๆกับการที่พี่ทำกมน.
อือหือ
พี่เลยยังไม่รู้ว่า มันมีผลไหม
อือหือ
จนกระทั่งพี่ได้ไป cast เรื่องของซีรีส์อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อาจได้มีการพูดคุยกันแล้วมาเจอกับทีมทีมก็เหมือนแบบเฉลยให้เราฟังว่าอ่ะน้องพระเอกเนี่ยจะอายุน้อยกว่าประมาณ5ปีอะไรอย่างเงี้ย ทางทีมก็กังวลกันประมาณหนึ่งค่ะว่าคุณอายกมลเนตรแต่งงานแล้วเนี่ย จะต้องเหมือนแบบลดอายุลงแบบเหมือนทำให้ตัวละคร2ตัวเนี่ย
มันอายุเท่ากัน
มันจูนกันได้ไหมเพราะว่าจะต้องให้น้องดูโตขึ้นหรือให้พี่อายเด็กลงมาดีนะแต่พอวันที่มาเจอกันเขาบอกว่าโอเคปัญหาหมดไปเพราะเขารู้สึกไม่ได้กังวลในเรื่องของเคมีตรงนี้
อือหือ
เราก็เลยรู้มาแล้วว่าอ่ะโอเคแบบมันปฏิเสธไม่ได้หรอกที่คนที่แบบผู้จัดหรือผู้กำกับเขาจะต้องมองรู้สึกอย่างเงี้ยว่าเอ๊ะ มันจะเข้าได้ไหมนะหรืออะไรแบบนี้
อือหือ
บวกกับยุคสมัยนี้พี่มีความรู้สึกว่ามันค่อนข้างเปิดกว้างมากขึ้นในเรื่องของบทบาทในเรื่องของ ไม่ต้องแค่เป็นความรักอะเป็นอะไรก็ได้ประเทศไทยค่อนข้างเปิดกว้างมากขึ้นในเรื่องของนักแสดงที่มารับบท หรือ character ต่างๆใดๆถ้ามัน
อืม
match ถ้าเขาเล่นได้แล้วตัวละครเลือกเขามันก็คือตอบโจทย์ไป
โหย
มากนั้น
วันนี้ได้รู้เรื่องราวของพี่อายกมลเนตรเยอะมากๆ คือเป็น part ที่เหมือนแบบว่าเบลรู้สึกว่าเราจะไม่มีทางได้เห็นบนในทีวีหรือบนในกมนแน่นอน อันนี้คืออีกมุมหนึ่ง
ใช่
ซึ่งทุกคนได้ฟังจากพี่อายนะคะ ในเลิกก็ขอบคุณพี่อายมากๆเลย ที่แบบมาเล่าประสบการณ์การทำงานในวงการให้พวกเบลฟัง เฮ้ยอะไรอะ
ขอบคุณคนดูค่ะขอบคุณคนดู
ก็จากสาวแบงค์ในวันนั้น <laughs> ขอฝากเงินกับสาวแบงค์ในวันนั้น จนวันนี้ที่มีกมนแล้วก็เป็นนักแสดงฟรีแลนซ์แล้ว ตอนนี้ใน journey ต่อๆไปของพี่ พี่รู้สึกว่าพี่อยากจะทำอะไรต่อคะ
ตอนนี้กำลังจะทำแบบสนใจในเรื่องของธุรกิจค่ะก็กำลังจะดูโมเดลที่กำลังจะทำธุรกิจก็จะเป็นอีก part หนึ่งเพราะว่าเราไม่รู้จักการ operate เลยแต่ว่าไม่เป็นไรพี่เชื่อในการลากเส้นต่อจุดหมายถึงว่าเราการเดินทางของกมนเนี่ยมันทำให้เราได้เจอคนเยอะมากขึ้น
อืม
เราไปหย่อนจุดอะไรไว้ละเยอะแยะมากมายวันหนึ่งมันอาจจะถึงเวลาที่เราลากเส้นต่อจุดตรงนั้นแล้วมันอาจจะเกิดเป็นโมเดลอะไรบางอย่างซึ่งอันนี้ก็เป็นแผนในอนาคตต่อไปแต่สำหรับในวันนี้อยากให้ทุกคนติดตามกมนค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด
อืม
Subscribe ให้กับกมนกมลเนตรด้วยนะจ๊ะ
เอ๊ะพี่อายกมลเนตรค่ะ
เอ้ยแล้วก็คิดถึงการแสดงค่ะแล้วก็รู้สึกว่า
อุ้ย เอออายขายหน่อยขายหน่อย
ถ้าได้มีโปรเจกต์ที่มัน happy มากๆเราก็อยากจะเต็มที่กับมันเพราะอย่างที่บอกแหละว่า10 ปีที่เราอยู่กับการเป็นนักแสดงมามันเหมือนเป็นส่วนหนึ่งของ จิตวิญญาณเราไปแล้วเหมือนกันเลยอะใช่
มันคืออาชีพแรกของเราอะเนาะ
ใช่ใช่ใช่ก็เลยแบบว่าอยากจะทำมันด้วย passion อยากทำมันด้วยความรู้สึกคิดถึงอะไรอย่างเงี้ย
ก็พี่อายังรับงานแสดงอยู่นะคะติดต่อได้เลย
ใช่ค่ะทุก คนเริ่มถามแล้วว่ารับงานแสดงแล้วใช่ไหมครับน้องอะไรอย่างเงี้ยเออใช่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 
เอ้ย กลับมารับกลับมาแล้วนะคะพี่อายเย้ขอบคุณมากๆเลยนะคะพี่อายที่มาพูดคุยมาแชร์ประสบการณ์ชีวิตในวันนี้
กลับมาแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะ
แล้วก็ก่อนที่เราจะจากกันไปจะเป็นกิมมิคของรายการ เราจะมาพูดคำว่าเลิกกองไปพร้อมกัน
เลิกกอง
เพราะว่าน่าจะเป็นคำที่เวลาเราเหนื่อยๆในการทำงานเราก็ชอบคำนี้กันเนาะถ้าเราพร้อมแล้วก็ไป
<coughs> เลิกกองเย้เลิกกองแล้วครับ
เลิกกองเย้ เย้พี่อายขอบคุณมากๆเล
ขอบคุณนะเบลขอบคุณมากเลยค่ะสนุกมากเลยอ่ะ
ยขอบคุณมาก